ซินเซียยุอีซินนี่ฮวดไช้สวัสดีครับ ผมจาณัฐการแก้วเพิ่มดูดวง ราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภนะครับ ราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดแต่วันที่ 15 พฤษภาคมถึง 15 มิถุนายนของทุกปีนะครับ ดวงดีปี 2568 นะครับ ไปดูรายละเอียดกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ <coughs> ต้องขออภัยออกช้านิดนึงนะครับ เนื่องจากสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับ แต่ก็ ช่องนัดแอสโตรค่อนข้างจะละเอียดนะครับ วิเคราะห์ดาวดีดาวเสียนะครับ มีครบทุกราศีแล้วใครสนใจก็ไปฟังได้นะครับ ที่ช่องนัดแอสโตร456 NATASTRO นะครับ วิเคราะห์ละเอียดมากนะครับ <coughs> ด้านดีและด้านร้ายของดาวนะครับ ดาวดีเป็นยังไงดาวร้ายเป็นยังไงจะ บอกไว้หมดนะครับ โอเค ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ทั้งสองช่องเลย ทั้งนัดแอสโตรและณัฐการนำโชคนะครับ มาวิเคราะห์ดาวใหญ่กันนะครับ ดุนามฤตยูนะครับ เป็นดาวอาเพศนะ ถ้าดาวมฤตยูเดิมของใครดีนะครับ สัมพันธ์กับดาวสุภเคราะห์เช่นดาวพฤหัสนะครับ จะทำให้เจ้าชะตาราศีพฤษภมีความคิดริเริ่มใหม่ๆนะครับ สามารถพัฒนาและปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เจริญก้าวหน้าล้ำสมัยใหม่เสมอนะครับ ไปไกลกว่าผู้คนที่จะคาดคิดนะครับ ดาวมฤตยูทับลัคนาก็ทำให้มีความคิดแปลกแหวกแนวนะครับ ถ้าดาวมฤตยูโยกเกณฑ์กับดาวบาปเคราะห์นะครับ เช่นดาวเสาร์ดาวอังคารดาว ราหู นะดาวอาทิตย์เป็นดาวเกี่ยวกับอุบัติเหตุเพศภัยเพิ่มเข้าไปอีกเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ชาวพฤษภประสบกับการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันนะครับ เพราะดาวมฤตยูก็เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดแบบปุบปับฉับพลันไม่ทันตั้งตัวนะครับ เช่นมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ที่ทำงานนะครับ มีโรคภัยไข้เจ็บหรือประสบอุบัติเหตุ ผ่าตัดนะครับ มาดูดาวเสาร์นะครับ ดาวเสาร์เจ้าเรือนสุภะจรเข้าเรือนกัมมะตั้งแต่มีนาคม 2566 ถึง 18 พฤษภาคม 2568 นะครับ ช่วงดาวเสาร์เข้ากัมมะเนี่ยนะครับ ถ้าดาวเสาร์เดิมของใครดีนะครับ ดียังไงก็ขอให้ไปดู คลิปช่องนัดแอสโตรก็ได้นะครับนะเขาจะบอกไว้ชัดเจนมากนะครับ เสาร์ดียังไง เสาร์เสียยังไงนะครับ ให้โทษให้คุณยังไงนะครับ กับเรื่องการงานนะครับ <coughs> ถ้าดาวเสาร์เดิมดีนะจรมาเป็นศรี ก็ทำให้ชาวพฤษภโชคดีเรื่องการงานมีโอกาสได้งานใหญ่นะครับนะหรือได้รับงานโปรเจกต์ใหญ่ ผู้ที่เป็นข้าราชการหรือลูกจ้างก็มีโอกาสได้รับตำแหน่งใหญ่ขึ้นนะครับ ถ้าดาวเสาร์เดิมเสียจรมาเสียก็ทำให้การงานมีปัญหาหนักนะครับบางคนต้องลาออกจากงานนะครับหรือย้ายงานเปลี่ยนแปลงเรื่องหน้าที่การงานนะครับ เจ้าของกิจการบางแห่งอาจจะต้องปิดกิจการนะครับเลิกธุรกิจไป โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องโรงงานนะครับดาวเสาร์เป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องโรงงาน 19 พฤษภาคมถึง 22 สิงหาคมดาวเสาร์ย้ายนะครับจรเข้าเรือน ลาภะ ในด้านดีนะครับ ช่วงนี้ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้สูงวัยนะครับเพื่อนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนต่างชาติจะช่วยเหลือสนับสนุนเจ้าชะตาให้มีความเจริญก้าวหน้านะครับมีโชคลาภรายได้ดีขึ้นนะครับ มีโชคจากต่างถิ่นแดนไกลนะครับ ในด้านร้ายนะครับ ถ้าดาวเสาร์เติมเสียจรมาเสียก็จะทำให้เหนื่อยยากในการหาโชคลาภรายได้นะครับ บางคนก็ทำให้เงินฝืดเคืองได้เหมือนกันนะครับ ช่วงนี้ถ้าดาวเสาร์เสียก็ไม่ควรจะไปเสี่ยงโชคนะหรือการลงทุน เริ่มใหม่ๆนะครับ หรือการคบเพื่อนช่วงนี้ค่อนข้างจะหาเพื่อนแท้ยากนะครับเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายากเลยทีเดียวนะครับช่วงนี้ 13 พฤษภาคม 2518 ถึง 23 พฤสิงหาคมขออภัยครับ 23 สิงหาคมถึง 13 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ สิงหา 68 ถึงกุมภา69 เนี่ยนะครับดาวเสาร์พักองศาถอยหลัง จรเข้าเรือนกัมมะจรมาทับดาวราหูคู่มิตรใหญ่นะครับ ในด้านดีถ้าดาวเสาร์กับราหูเป็นดาวที่ดีนะครับจรมาเป็นสีดวงใดดวงหนึ่งจรมาเป็นสีก็มีโอกาส ได้งานดีนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือมิตรสหายให้การช่วยเหลือสนับสนุนให้การงานก้าวหน้าการค้าการลงทุนประสบความสำเร็จนะครับมีเกณฑ์จะได้ งานใหญ่โดยเฉพาะงานโรงงาน งานด้านอสังหาริมทรัพย์รับเหมาก่อสร้าง งานประมงหรือการเกษตรเหมืองแร่นะครับ การค้าขายกับต่างประเทศจะประสบความสำเร็จมีโอกาสได้งานใหญ่เข้ามานะครับ ในด้านเสียถ้าดาวเสาร์เดิมเสียจรมาเสียเนี่ยนะครับการงานมีปัญหาอุปสรรคมากนะครับลูกจ้างก็มีโอกาสตกงานออกจากงานเจ้าของโรงงานก็มีโอกาส การงานการไม่ค่อยก้าวหน้าการค้าการลงทุน ค่อนข้างจะเสียหายนะครับ เจ้าของกิจการบางคนก็อาจจะต้อง ถึงขั้นปิดกิจการนะครับปิดโรงงานนะครับ พ่อค้าแม่ค้าการทำมาค้าขายไม่ค่อยดีทุนหายกำไรหดนะครับ ผู้ที่เป็นลูกจ้างก็ถูกเจ้านายกดดันจนต้องลาออกนะครับผู้ที่เป็นข้าราชการก็อาจจะมีปัญหากับเจ้านายก็ได้นะครับ มาดูดาวราหูกันต่อนะครับดาวราหูเจริญกัมมะจรก็เรือนลาภะตั้งแต่ตุลาคม 2566 ถึง 4 พฤษภาคม 2568 นะครับ ชาวพฤษภช่วงนี้ กัมมะลาภะก็แปลว่าโชคดีเรื่องการงานนะครับจับงานอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จกลายเป็นเงินเป็นทองนะครับ โดยเฉพาะช่วงที่ดาวเสาร์จรทับราหู นะ ก็จะโชคดีมากนะครับ ผู้ที่เสี่ยงเล่นหุ้นเล่นหวยก็มีโอกาส ประสบความสำเร็จมีโชคลาภแบบฟลุกๆนะครับ จากการเสี่ยง ได้กำไรจากการลงทุนเหนือการคาดหมายนะครับ แต่ก็ระวังนะถ้าราหูเดิมเสียจรเป็นกาลีหรือทับดาวพุธคู่ศัตรูเนี่ยนะครับ ระวังโลภมากลาภหายนะครับระวังคดีความ เกิดจากความโลภอยากรวยทางลัดนะครับ อย่าไปเสี่ยงโชคนะครับไม่ควรเล่นหุ้นเล่นหวย หรือการพนันทุกชนิดในช่วงนี้นะครับ ดีไม่ดีขึ้นอยู่กับ สภาพแวดล้อมของดวงดาวนะครับดาวเดิมและดาวจรนะครับนะถ้าจรมาเป็นสีหรือจรเป็นกาลีนะครับ หรือดาวเดิม คุณภาพดีเป็นเกษตรมหาอุดมาจากราชาโชคเนี่ยนะครับก็ถือว่า ดาวจรมาให้คุณนะครับโชคดีแน่นอนแต่ถ้าดาวเดิมเสียจรมาเสียนี่เสียหายนะครับ ดาวก็เหมือนเหรียญสองด้านนะครับต้องดูทั้งสองด้านเพราะเราไม่รู้พื้นดวงของแต่ละคนนะครับ ไปทายดีอย่างเดียวไม่ได้เลยนะครับ 5 พฤษภาคม 2568 ถึง 22 พฤศจิกายน 2569 ดาวราหูเจริญกัมมะจรเข้าเรือนกัมมะเป็นเกษตรเกษตรแปลว่ามั่นคงยาวนานยาวนานถึงปีครึ่งนะครับดาวใหญ่นะเวลาให้คุณก็ให้คุณอย่างยิ่งใหญ่และยาวนานนะครับ ชาวพฤษภเจ้านี้การงานมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับเจ้าชะตา จะรักและทุ่มเทการทำงานอย่างเต็มความสามารถจนการงานก้าวหน้าการค้าการลงทุนประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่จับงานอะไรก็จะสำเร็จสมหวัง ผู้ที่เป็นลูกจ้างหรือข้าราชการจะได้รับการโปรโมทให้ได้รับตำแหน่งใหญ่ขึ้นนะครับ มีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบมากขึ้น เจ้าของกิจการมีเกณฑ์จะได้งานโครงการใหญ่ๆนะครับจะมีมิตรสหายหรือผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยสนับสนุนให้ก้าวหน้าและมั่นคงโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ <coughs> ช่วงนี้เตรียมตัวลุยได้เลยนะครับ เพราะมีช่วงที่ดาวเสาร์พักองศาถอยมาทับราหูคู่มิตรใหญ่ในช่วง 23 สิงหา 2518 ถึง 13 กุมภาพันธ์ 2569 เตรียมตัวรับงานใหญ่กันไว้เลยนะครับ งานเดินเงินดีไม่เหนื่อยฟรีก็แล้วกันนะครับหยิบจับงานอะไรก็จะกลายเป็นเงินเป็นทองประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่นะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับถ้าดาวราหูหรือดาวเสาร์จรมาเสียจรเป็นกาลีก็ อาจจะให้โทษก็ได้นะครับ วัยเรียนมักจะทุ่มเทอ่านหนังสือและสอบติดนะครับนะ เป็น จะสอบเรียนต่อก็จะประสบความสำเร็จนะครับ มาดูดาวพฤหัสนะครับ ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะและเจ้าเรือนลาภะของชาวพฤษภนะครับ ดาวพฤหัสทับลัคนาตั้งแต่ พฤษภาปี 67 แล้วนะครับ ถึง 12 พฤษภาปี 68 เนี่ยนะครับ ในด้านดีนะครับถ้าดาวพฤหัสบดีเดิมดีจรมาดีจรมาเป็นศรีนะทับดาวคู่มิตรก็จะโชคดีมีโอกาสได้รับมรดกหรือเงินประกันชีวิตประกันภัยได้เงินจากการสูญเสียหรือความเสียหายต่างๆนะครับ บางคนจะได้รับทรัพย์สินเงินทองจากคู่ครองคู่ค้าหรือหุ้นส่วนนะครับชาวพฤษภบางคนจะได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชคถูกหวยรวยเบอร์นะครับ บางคนจะเป็น จะมีเพื่อนหรือผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือเจ้าชะตาให้มีโชคลาภรายได้ดีขึ้นนะครับ ดาวพฤหัสทับลัคนาก็ถือว่าได้โกมุตเกณฑ์นะครับ ค่อนข้างจะโชคดีทุกด้านนะครับดาวพฤหัสคุ้มโทษคุ้มภัยนะครับ แต่ในด้านร้ายนะครับถ้าดาวพฤหัสบดีเดิมเสียอยู่อริมรณะวินาศจรเป็นกาลีนะครับจะกลายเป็นดาวคาดร้ายของชาวพฤษภหรือราศีสัตว์บกนะครับ ราศีสัตว์บกก็คือราศีเมษนะครับ ราศีพฤษภราศีสิงห์พวกนี้นะครับ ดาวพฤหัสแทนที่จะให้คุณกลับกลายมาเป็นให้โทษนะครับต้องระวังปัญหาสุขภาพบางคนก็เจ็บป่วยหรือผ่าตัด บางคนก็เป็นโรคร้ายนะครับเท่าที่คน สนิทคนที่รู้จักหรือลูกศิษย์ที่มาดูดวงเนี่ยก็มีบางคนผ่าตัดสมองนะครับ บางคนก็เป็นมะเร็งเต้านมนะ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะอิทธิพลของดาวมฤตยูด้วยนะครับดาวอาเพศดาวอุบัติเหตุเพศภัยจรทับลัคนาด้วยอีกหนึ่งดวงเนี่ยนะครับไม่มีดาวพฤหัสแค่ดวงเดียวนะครับ แต่ช่วงที่ดาวพฤหัส ยังทับลัคนาก็ยังถือว่าคุ้มโทษคุ้มภัยอยู่นะครับ ตรงนี้หมอดู YouTube ส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยพูดถึงนะครับจะพูดถึงแต่ด้านดีของดาวพฤหัสอย่างเดียวนะครับ กลัวเสียเรตติ้งนะครับเพราะคนชอบแต่เรื่องดีๆไม่อยากให้หมอดูพูดดูดวงตัวเองไม่ดีนะครับหมอดูก็เลยเชียร์ซะ สุดลิ่มทิ่มประตูไปเลยนะครับแล้วคนที่พูดดีอย่างเดียวนี่โอ้โหเครดิตพุ่งกระฉูดนะครับคนชอบมากสาธุสาธุกันใหญ่นะครับ อย่างกับเข้าวัดเข้าวาอย่างยิ่งกว่าพระให้พรซะอีกนะครับ อย่าเชื่องมงายนะครับเราชาวพุทธเชื่ออย่างมีสตินะครับเชื่ออย่างมีเหตุมีผลนะ อย่างโง่งมงายระวังถูกเขาหลอกได้เหมือนกันแม้แต่หมอดูก็มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบนะครับแต่หมอดู หรือปลอมมาเป็นพระก็ยังมีนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไว้ใจใครในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ 5 พฤษภาคม 2568 ถึง 31 พฤษภาคม 2569 ดาวพฤหัสจรเข้าเรือนการเงินจริงๆแล้วก็ถือว่าดาวพฤหัสก็ยังสัมพันธ์ดีนะ ก็ยังให้คุณกับชาวพฤษภอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ปีนี้ดาวโคจรวิปริตกันเยอะนะครับทั้งดาวเสาร์ดาวพฤหัสมฤตยูนะดาวพระศุกร์ดาวอังคารนะ ค่อนข้างที่จะชุลมุนวุ่นวายนะ เดินหน้าถอยหลังยังกับสารวันลำวงนะครับ 5 พฤษภาคม 2568 ถึงวันที่ 1 ตุลาคม 2568 ดาวพฤหัสจรเข้าเรือนการเงินนะครับถ้าดาวพฤหัสบดีเดิมดี จรมาเป็นสีก็ช่วยชาวพฤษภมีโชคลาภรายได้ดีขึ้นได้เงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำบางคนจะรับทรัพย์สินมรดกหรือเงินประกันชีวิตหรือได้รับเงินชดเชยจากประกันภัยนะครับ ได้เงินจากต่างถิ่นแดนไกลหรือได้เงินจากต่างประเทศบางคนจะได้เงินจากการเสี่ยงโชคหรือชิงรางวัลนะครับ เป็นช่วงที่โชคดีด้านการเงินนะครับผู้ที่คิดจะกู้เงินจากสถาบันการเงินก็มีเกณฑ์จะ ได้รับการอนุมัติเพราะเครดิตดีนะครับช่วงนี้เผลอๆบางคนธนาคารเชิญไปกู้ด้วยซ้ำนะครับ มาดูด้านร้ายของดาวพฤหัสเหมือนกันนะครับอย่างที่เกริ่นไว้แต่แรกนะครับถ้าดาวพฤหัสบดีเดิมเสียนะ อยู่อริมรณะวินาศจรเป็นกาลีเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นดาวคาดร้ายนะครับมักจะมีเรื่องโศกเศร้าเสียใจเกี่ยวกับคนรัก เกี่ยวกับการเจ็บป่วยของตัวเองหรือญาติพี่น้องนะครับ หรือผู้หลักผู้ใหญ่บางคนต้องเสียเงินค่ารักษาพยาบาลผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เป็นช่วงที่เก็บเงินไม่อยู่พอจะเก็บทีก็มีเหตุจำเป็นต้องใช้เงินนะครับ พอเข้าวันที่ 2 ตุลาคมถึง 22 ธันวาคม 2568 ดาวพฤหัสจรเข้าเรือนสหัชชะได้มาตรฐานเป็นดาวมหาอุดโอ้โหสูงมีกำลังสูงสุดให้คุณสูงสุดกับทุกราศีนะครับ วัยเรียนจะประสบความ สำเร็จด้านการศึกษาเล่าเรียนนะครับ วัยทำงานก็จะโชคดีจากการติดต่อวิ่งเต้นต่างๆจะประสบความสำเร็จการเจรจาต่างๆสามารถตกลงกันได้ดีนะครับ งานตัวแทนนายหน้าจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ บางคนจะได้รับ รางวัลใหญ่จากการขายถึงเป้านะครับมีโอกาสได้ รางวัลเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศหรือในประเทศนะครับ 23 ธันวาคม 2568 ถึง 31 พฤษภาคม 2569 ดาวพฤหัสพักองศาถอยเข้าเรือนการเงินเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้โชคลาภการเงินก็ยังดีนะยังมีเงินหมุนเวียนดีอยู่นะครับ บางช่วงอาจจะได้เงินช้าหน่อยแต่ก็ได้เงินเข้ามาเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอนะครับ สรุปดวงชาวพฤษภปี 2568 การงานการเงินเดินดีอย่างต่อเนื่องนะครับ มาดูเรื่องการงานนะครับต้นปี 2568 ถึง 19 พฤษภาคม 2568 การงานอาจจะเหนื่อยหนักนะเพราะดาวเสาร์จรอยู่เรือนกัมมะแต่การงานก็ยังดีนะ หยิบจับงานอะไรก็จะกลายเป็นเงินเป็นทองเพราะดาวราหูดาวเจริญกัมมะจรอยู่เรือนลาภะนะครับยกเว้นผู้ที่มีดาวเสาร์จรมาเป็นกาลี อาจจะมีปัญหาหนักเลยทีเดียวนะครับ หลังวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 ถึง 22 พฤศจิกายน 2569 ดาวราหูเจ้าเรือนกัมมะเป็น จรเข้าเรือนกัมมะในมาตรฐานเป็นเกษตรแปลว่าการงานมั่นคงมากขึ้นนะครับชาวพฤษภจะมีงานมั่นคงมากขึ้น คนที่ตกงานก็มีโอกาสจะได้งานทำนะครับเจ้าของกิจการสามารถพัฒนาธุรกิจการงานการค้าการลงทุนให้เจริญก้าวหน้าและมั่นคงมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะ ช่วงที่ดาวคู่มิตรใหญ่นะครับเสาร์ภาคองศาทับราหูอีกรอบในเรือนกัมมะช่วง 23 สิงหา 2568 ถึง 13 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ เตรียมรับงานใหญ่กันไว้เลยนะครับทุ่มเทให้เต็มที่ช่วงนี้ได้งานใหญ่แน่นอนนะครับ บางคนก็ <coughs> ได้รับงานโปรเจกต์ใหญ่นะครับ ผู้ที่เป็นข้าราชการหรือลูกจ้างก็มีโอกาสได้รับตำแหน่งใหญ่นะครับ มาดูเรื่องการเงินนะครับ โดยภาพรวมแล้วการเงินดีเกือบทั้งปีนะครับเพราะช่วงต้นปีตั้งแต่ปีที่แล้วมาด้วยซ้ำนะครับ ดาวพฤหัสเจ้าเรือนลาภะทับลัคนาของชาวพฤษภลาภะแปลว่าโชคลาภทับตัวนะครับ จนถึง 13 พฤษภานะครับ จากนั้นดาวพฤหัสก็จังจรเข้าเรือนการเงินต่อเนื่องนะครับแสดงว่าเงินยังดีต่อเนื่องนะครับนอกจากนี้ดาวพระศุกร์ดาวตนุลักษ์นะ จรเข้าเรือนลาภะเป็นมหาอุดนะครับตั้งแต่เดือนกุมภาถึงพฤษภาคม 4 เดือนเต็มๆนะครับ เป็นระยะเวลาที่ยาวนานนะปกติดาว พระศุกร์อยู่แค่เดือนเดียวแต่ตอนนี้ให้คุณถึง 4 เดือนเต็มๆโชคลาภรายได้นะ ดาวลาภะทับลัคนาและดาว เจ้าเรือนลัคนาจรเข้าเรือนลาภะเป็นเกษตรแลกเรือนช่วงนี้แหละครับเตรียมรับทรัพย์ก้อนโตนะครับ จากดาว พระศุกร์ลาภะมหาอุดนะครับชาวพฤษภมีโอกาสได้โชคลาภก้อนใหญ่จากการเสี่ยงโชค นะเป็นช่วงที่ชาวพฤษภจะโชคดีมีโอกาสได้ทรัพย์สินเงินทองก้อนใหญ่ กลางปีไปแล้วดาวพฤหัสเจ้าเรือนมรณะลาภะจรเข้าเรือนกระดุมพระลาภะกระดุมพระก็คือดวงเศรษฐีดีๆนี่แหละนะครับโชคลาภการเงินดีนะ โชคดีเรื่องการเงินนะครับได้เงินก้อนใหญ่มาแบบง่ายๆสบายๆนะครับ มีโชคลาภจากการเสี่ยงบางคนได้มรดกหรือเงินประกันชีวิตประกันภัยบางคนจะได้เงินจาก คู่ครองหรือเงินจากต่างถิ่นแดนไกลนะครับ การเงินจะมีปัญหามีรายจ่ายเยอะบ้างก็ในช่วงต้นปีนะครับประมาณวันที่2ถึง20มกราคมเพราะดาวการเงินจรเข้ามรณะนะครับ แต่ก็มีบางช่วงนะครับที่ต้องระมัดระวังเรื่องการเงินเหมือนกันนะครับระวังความโลภทำให้ถูกหลอกถูกโกงนะครับโดยเฉพาะแก๊งมิจฉาชีพตอนนี้มันระบาดหนักนะครับ ระวังให้ดีในช่วง มีนาคมถึงกลางพฤษภาคมนะครับดาวพุธดาวการเงินจรทับราหูคู่ศัตรูในเรือนลาภะนะครับบางคนก็หวังโชคลาภมากเกินไป บางคนก็ไปหลงเหยื่อนะครับเอาผลประโยชน์มาหลอกล่อช่วงนี้ก็ต้องระวังยิ่งถ้า ดาวราหูใครเป็นกาลีเนี่ยนะยิ่งทำให้โลภมากลาภหายนะครับ นอกจากนี้ดาวการเงินยังจรเข้าเรือนวินาศนะครับ และดาวพุธ ดาวการเงินจรเข้าเรือนอริช่วง28 กันยายนถึง 22 ตุลาคมนะครับ ช่วงนี้ก็พอมีเงินขึ้นมาก็ต้องเอาเงินไปใช้หนี้สินนะ บางคนก็นำเงินไปให้ลูกหลาน หรือไป ลูกหลานหรือสัตว์เลี้ยงเจ็บป่วยนะครับต้องนำเงินไปช่วยค่ารักษาพยาบาลนะครับ มาดูเรื่องความรักคู่ครองโดยภาพรวมแล้วความรักความสัมพันธ์ยังไปกันได้ดีนะครับคนโสดหรือไม่โสดมีเสน่ห์เป็นที่ต้องตาต้องใจเพศตรงข้ามนะครับ เพราะดวงได้โกมุตเกณฑ์นะครับ ดาวพฤหัสกลุ่มลัคนา ตั้งแต่ กลางปีที่แล้วจนถึง 13 พฤษภาคม 2568 เนี่ยนะครับ นอกจากนี้ไม่มีดาวบาปเคราะห์ใหญ่ทำมุมร้ายใส่เรือนคู่ครองนะครับจึงไม่มีปัญหาหนักหนาสาหัสถึงขั้นต้องเลิกลาหย่าร้างนะครับ ก็ไม่ต้องวิตกกังวลเรื่องปัญหาเรื่องคู่นะครับ คนมีเสน่ห์มากด้วยซ้ำนะครับ จากได้โกมุตเกณฑ์แล้วก็ช่วงที่ดาวพระศุกร์ลาภะนะครับดาวพระศุกร์ลาภะก็ถือว่ามีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะครับ มาดูเรื่องอุบัติเหตุและสุขภาพนะครับเนื่องจากดาว มฤตยูทับลัคนาของชาวพฤษภเนี่ยต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุเจ็บป่วยหรือการผ่าตัดนะครับยิ่งถ้าดาวพฤหัสของใครเดิมเป็นดาวลอยอยู่อริมรณะวินาศจรมาเป็นกาลี นะต้องระมัดระวังปัสสาวะชีโวชีโวคือดาวพฤหัสนะครับเป็นดาวคาด ของราศีสัตว์บกนะช่วงนี้ เป็นช่วงนี้พวกหมอดูส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยพูดถึงนะครับเพราะพูดไปคนก็ไม่ค่อยชอบนะ ชอบฟังแต่เรื่องดีๆโชคลาภร่ำรวย การดูดวงนะดาวก็มันเรียนสองด้านนะครับจะดูดีอย่างเดียวก็ระวังทำให้เราประมาทขึ้นมาได้นะครับ แต่ถ้าดาวพฤหัสบดีเดิมดีจรมาเป็นสีก็ไม่ต้องวิตกกังวลนะครับโชคดีแน่นอนนะครับ แถมดาวพฤหัสยังคุ้มโทษคุ้มภัยให้ด้วยนะครับ มาดูเลขนำโชคเลข6นะครับ ใช้ได้ตลอดชีวิตนะครับเลข6เป็นเลขนำโชคนะ ทั้งเลขที่บ้านเลขที่รถทะเบียนรถทะเบียนบ้านเบอร์โทรศัพท์นะครับ ถ้ามี2ตัวก็163646นะครับ1 1 3 6นะ436นะครับเลขพวกนี้ จำไว้เลยใช้ได้ตลอดชีวิตนะครับ <laughs> บางคนอาจจะได้โชคจากเลข พวกนี้นะครับ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามทางช่องนัทแอสโตรนะครับนัทแอสโตรและช่องณัฐการนำโชคให้ด้วยนะครับ ดูดวงฉลองปีใหม่และตรุษจีนพอดีเลยนะครับวันนี้โปรลดราคา 50% สนใจก็แอดไลน์เข้ามานะครับ @natastro นะครับขึ้นต้นใน @ แล้วก็นัทแอสโตรนะ หรือเบอร์โทร 0846472929 นะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับสินเสียยุอีสินนิหัวใจนะครับขอให้ทุกคนมั่งมีสีสุขรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนนะครับไม่เจ็บไม่จนขอให้รวยทุกคนครับสวัสดีครับ